ครับผมสวัสดีครับนะผมทินลำปางนะครับ วันนี้ก็จะพา มาชมสวนนะครับที่ บ้านเกิดนะครับ <laughs> อยู่ต่างอำเภอนะครับ อยู่อำเภอหนึ่งในจังหวัดลำปางนะครับ ก็ วันนี้มา เที่ยวบ้านนะครับ ปกติก็จะไปมาไปมาแถวนี้แหละนะครับ ก็วันนี้หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ ก็ มาเข้าสวนนะชมดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เริ่มนะครับปลูกอ้อยคั้นน้ำไว้แล้วนะขยายพื้นที่นะครับ ขยายพื้นที่ในการปลูกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ก็มีต้นอ้อยขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับที่อ้อยจะ ครบอายุนะครับ ก็ตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเอาไปคั้นน้ำขายได้นะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบอันนี้ก็แวะมาชมนะในส่วนของ สัตว์เลี้ยงนะที่ได้เลี้ยงไว้นะเมื่อกี้เห็นละกระดุบกระดึบอยู่แถวนี้นะครับ เออน่าจะเห็นนะนี่นะนี่ตัวหนึ่งนะครับ อู้นะครับ กบนะครับ นี่นะครับกบ นะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ ก็ปล่อยนะเพราะว่า ช่วงเมษาที่ผ่านมานะผม ล้อมรั้วปิดพื้นที่หมดแล้วนะประมาณสองไร่นะครับ รั้วปิดก็ตอนนี้ก็เลย ปล่อยกบตามสบายนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งมีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเรามาจับดูก่อนตัวใหญ่เปล่านะครับ หาดูก่อนเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ ไปโน่นละนะครับ โน่นนะครับ ก็ ลองจับจับดูว่าตัวใหญ่ไหมนะครับ จับดูกันก่อน น่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับ ครับ นะโอ้นะได้ขา <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเขาไม่อยากให้จับนะตอนนี้ก็ปล่อย ปล่อยออกไปแล้วนะครับปล่อยออกให้อยู่ตามธรรมชาตินะครับก็ ขออภัยนะที่กล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียว นะวันนี้ออกมา ไม่ได้ไปชมพระนะครับไม่ได้ไปดูพระนะ มาพาชมสวนนะครับ ก็จะมีอ้อยนะครับเนี่ยครับปลูกอ้อยไว้เยอะแล้วนะครับก็ปลูกแซมกับ ต้นกล้วยนะครับเริ่มผมจะปลูกฝรั่งนะครับก็ปลูกไว้กินนั่นแหละนะครับ นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับต้นกงต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับว่าอ้อย เจริญเติบโตดีไหมนะครับก็ปลูกทิ้งไว้นะครับนี่เป็นตอแรกนะครับตอสองนะ ก็ยังต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ก็ แม่ก็ตัดหญ้าไว้ให้นะครับ นะครับมี ต้น เงาะนะครับมะม่วงเนี่ย เนี่ยเน้นก็คืออ้อยนี่แหละนะครับตอนนี้ก็ ฝนตกตัวนี้ก็อาจจะเปียกหน่อยนะครับ นี่อ้อยนะ ก็ตัดเอาไปคั้นน้ำไว้เยอะแล้วนะครับมีพระพวกมาสั่งนะครับแล้วก็ เอาไปแจกเขาก็มีนะครับ แจกแล้วก็ตัวนี้ก็ขยายมาแล้วนะครับเนี่ย ขยาย ขยายให้มันเต็มสวนแล้วนะครับตอนนี้ใช้พื้นที่นะครับแล้วก็ปลูกไว้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือตัดนะส่วนมากจะตัด ตัดเอาไปลองกินเอาไปคั้นน้ำไปหมดแล้วนะครับก็เหลือไม่เยอะ นะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบ ก็จะมี ต้นไม้นะที่ต้นมะม่วงนะครับปีที่แล้วออกเยอะมากนะครับ ต้นกล้วยนะครับอ้อย ทีนี้เน้นอ้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเน้นต้นอ้อยละนะครับเนี่ย ใช่หมดเลยอันนี้เอา อันนี้อะโวคาโดนะครับอะโวคาโด นะครับปลูกไว้ก็ปีนี้คิดว่าน่าจะได้กินแล้วนะครับมีหลายต้นนะ มีสิบกว่าต้นนะครับสิบกว่าต้น อันนี้ก็บ่อกบนะครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้คือเป็นที่หมดเลยนะครับไปถึงข้างหน้านู้นนะครับที่ต้นไม้สูงๆนะ เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ก็พามาชมนะครับในส่วนของแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของ สวนอ้อยนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะ ก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับวันนี้คลิปนะครับ ไม่ได้ให้ความรู้ในส่วนของพระนะ ก็พาเดินชมสวนอ้อย นะครับก็ปลูกปลูกไว้นะสวนกล้วยนะครับเข้ามาก็ได้กินนะ มี มีหน่อไม้นะครับหน่อไม้ มีพุทพุทรานะอยู่ทางโน้นนะครับ มีฝรั่งนะครับ นี่ นี่ก็บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศโอ้นะครับ นี่ถ่ายให้ดู รอบทิศทางนะรอบพื้นที่สวนนะครับ มีรังผึ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะปรับเป็นปลูกอ้อยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปลูกแซมแซมเอานะ แซมกับต้นฝรั่งนะเข้ามาก็ได้กินนะนะ นะให้ชมกันก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยออกไปถ่าย ที่ไร่ข้างนอกนะครับที่ปลูกไว้หนึ่งไร่นะ นี่ก็บ่อกบนะครับโอ้โหยังมีอยู่นะครับ กระโดดไปกระโดดมา ก็ออกก็ให้มันอยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะว่าล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ ล้อมอิฐบล็อกนะครับ นี่ก็เน้นอ้อยนะทุกที่ทุกจุดที่ว่างๆก็ เอาต้นอ้อยลงนะครับเนี่ย มีต้นเพกา อันนี้ก็ติดแล้วนะครับเนี่ยเพกาออกหมดแล้วนะ มีเน้นต้นอ้อยแล้ว แล้วก็มีมะพร้าวนะครับสิบกว่าต้นน้ำมะพร้าวน้ำหอม นะสั่งจากสมุทรสาครมานะครับตอนนั้น นี่ก็ อะโวคาโดนะครับรอเสียบยอดนะครับ นี่ก็สวนมี ต้นมะม่วงนะเพื่อนให้มานะที่เชียงดาว เอามาปลูกนะครับนี่ก็สวนอ้อย นี่มีต้นอ้อยแซมไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ให้โตหน่อยก็จะทำการ ปรับแต่งพื้นที่ให้มันโล่งนะครับว่าอ้อยมันต้องการแสงแดดนะ พื้นที่ล้มๆนี่ไม่ค่อยโตนะครับตอนนี้ก็ พักให้มันไปก่อนนะครับพักให้มัน ขยายกอก่อนนะครับอ้อยหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ ไม่ใช่ฝรั่งพุทรานะครับ ต้นพุทรา นี่ ทั้งมะม่วงปลูกเยอะนะครับนี่ครับ บ่อกบเล็กๆนะครับทำไว้ นะให้ทำให้บ่อกบอ่านี่พุทรานะครับ โอ้เยอะมากนะ นี่แมงเจาะนะช่วงนี้นะครับ ก็ได้กินละ อร่อยอยู่นะครับ นี่เป็นพุทราลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่แล้วก็มีบ่อกบ แล้วก็ที่เน้นก็คือต้นอ้อยนี่แหละนะครับใช้หมดเลย นะครับ เดินดูก่อนนะครับ เดินดูพื้นที่ ข้างในนั้นอีกนะครับ นี่ก็ ต้นลำไยนะปีหนึ่งก็ได้กินครั้งหนึ่งกระต๊อบ ต้นมะขามนะปีนี้ก็ออกออกเยอะอยู่นะครับมะขามฝักไอ้มะขามฝักยักษ์นะอันนี้ มะนาวด่างนะครับ ต้นมะนาวด่างนะ มะนาวด่าง นี่ก็เป็น อะโวคาโดนะครับปลูกไว้อันนี้โกโก้นะครับ เข้ามาอาจจะอันนี้หน่อยนะ โอ้ยติด ก็มีอ้อยทางโน้นก็มีอ้อยนะ อันนี้จะเป็นน้ำอันนี้เป็นหนองน้ำนะอู้นะตกใจกบนะกระโดด ทางในนั้นอีกนะไปทางโน้นอีกนะครับในบ้านโน้นนะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับก็ ลองชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหา อุปกรณ์ <laughs> มาทำให้นิ่งๆนะ นี่ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่นะสเปนนะครับ ปลูกไว้นี่ก็อ้อยนะครับ เข้ามามาดูนะอาจจะต้องตัดแต่ง ตัดแต่งแถวนี้นะครับต้นกล้วยก็ออกเยอะอยู่นะครับ <coughs> กล้วยออกข้างสวนนะ เสียงนกเสียงหนูนะครับ เยอะ <coughs> นกเขานะเสียง นี่ก็ทางโน้นนะครับข้างในบ้านอีกนะครับ อันนี้ก็มีนะครับผม ก็ ให้ชมไม่เยอะนะครับวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางโน้นมันเป็นฟาร์มไก่เก่านะผมล้อมไว้หมดแล้วนะครับ เราจอดอยู่โน่นนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ